ก่อนอื่นต้องกล่าวว่าสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่ติดตามในช่องทาง YouTube ในช่องบักหนึ่งบอลเต็งครับ และพี่ๆที่ติดตามในช่องทางอื่นๆด้วยนะครับ เราพบกันอีกครั้งครับในวันที่ 24 เดือนมิถุนายนปี 2566 ครับซึ่งในวันนี้ครับบักหนึ่งมีฟุตบอลมาฝากพี่ๆ3คู่เช่นเคยครับ เป็นฟุตบอลสเต็ป3ที่บักหนึ่งคัดมาให้พี่ๆครับสำหรับคู่แรกครับเป็นทางด้านลานฮามครับเปิดบ้านพบกับทางด้านเอ็มจอนดาเลนครับคู่นี้ลงทำการแข่งขันเวลา 20 นาฬิกาของบ้านเราครับ ส่วนคู่ที่2ครับเป็นคู่ระหว่างมาสมันเดียาครับเปิดบ้านพบกับทางบ้านวาลูเรยวิกครับคู่นี้ลงทำการแข่งขัน 21 นาฬิกาครับ และคู่สุดท้ายครับเป็นคู่ระหว่างไวกิ้ง FK ครับเปิดบ้านพบกับทางด้านบรานครับสำหรับคู่นี้ครับลงทำการแข่งขันในเวลา 22:59 น.หรือว่า 5 ทุ่มตรงของบ้านเราเองครับ ก่อนที่เราจะรับชมรับฟังครับบักหนึ่งขอกำลังใจจากพี่ๆสักคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำผลงานต่อไปของบักหนึ่งด้วยครับและสำหรับค่ำคืนที่ผ่านมาครับเป็นยังไงบ้างครับพี่ๆยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆในกลุ่มทุกท่านด้วยนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาครับไม่ว่าจะเป็นบอลสดทางหน้าเว็บนะครับเป็นบอลสเต็ปหรือว่าบอลเต็งนะครับ และก็เป็นที่ขาดไม่ได้เลยครับบอลคู่ VIP ครับที่ทางกลุ่ม VIP ของเราจัดไปให้พี่ๆนะครับ ก็สมหวังกันไปทุกท่านนะครับสำหรับในกลุ่ม VIP ของเรา และถ้าพี่ๆท่านใดครับยังไม่มีกลุ่มนำเล่นครับ ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับที่ @tdedno1 นะครับหรือว่า @tdedno1 นั่นเองนะครับอย่าลืมมีแอดข้างหน้าด้วยนะครับ เพียงแค่คุณพี่ครับแอดไลน์มาเราจะพาพี่ๆเข้ากลุ่ม VIP ทันทีครับถ้าหากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับอย่าลืมครับแอดมาได้เลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกของวันนี้ครับเป็นคู่ระหว่างแลนฮามครับเปิดบ้านพบกับทางด้านเอ็มจอนดาเลนครับและสำหรับบอลคู่นี้ครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างแลนฮามครับพวกเขาอยู่อันดับที่5ของตารางครับลงเล่นไปแล้ว12นัด ชนะ6เสมอ2แพ้ไป4ครับลูกได้เสียครับพวกเขาได้15เสีย17มี20แต้มครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเอ็มจอนดาเลนครับพวกเขาอยู่อันดับที่10ของตารางลงเล่นไปแล้วทั้งหมด12นัดครับชนะไป4เสมอ3แพ้ไป5ครับลูกได้เสียพวกเขาได้15เสีย16ครับมี15แต้ม เรามาเริ่มกันที่ฟอร์มและผลงานโดยรวมในลีกของทั้งคู่ครับ10นัดล่าสุดเริ่มจากทางด้านเจ้าบ้านอย่างลานฮามครับฟอร์มของพวกเขาและผลงานการเล่นในลีก10นัดที่ผ่านมาครับ พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง4นัดครับเสมอไป2และแพ้ไป4นัดด้วยกันครับส่วนทางด้านฟอร์มการเล่นของพวกเขานะครับทั่วไป3นัดล่าสุดครับ พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียง1นัดครับและแพ้ไป2นัดด้วยกันครับ และนัดที่พวกเขาแพ้ครับเป็นนัดล่าสุดครับที่เพิ่ง ออกไปเยือนทางด้านของสวิงเกอร์ครับในวันที่ 11 เดือนมิถุนายนปี 2023 ที่เพิ่งผ่านมานี่เองครับพวกเขาออกไปแพ้ให้กับทางด้านคองสวิงเกอร์ครับด้วยสกอร์รวม3-0ครับส่วนทางด้านผลงานเกมในบ้านพวกเขานะครับ10 นัดล่าสุดครับพวกเขาเองสามารถเก็บชัยชนะไปได้5นัดครับเสมอไป2และแพ้ไปเพียง3นัดเท่านั้นครับส่วนทางด้านฟอร์มการเล่นในบ้านของเขาครับ3นัดล่าสุดพวกเขายังไม่แพ้ทีมใดติดติดกันแล้วครับ3นัดล่าสุดที่ผ่านมาครับโดยนัดล่าสุดครับในวันที่4เดือนมิถุนายนปี 2023 ครับเขาเปิดบ้านพบกับทางด้านมอสครับและเอาชนะมอสไปได้ด้วยสกอร์2-1ครับ ส่วนทางด้านผลประกอบการครับเกมในบ้านของพวกเขา10นัดที่ผ่านมาพวกเขาสามารถทำกำไรให้กับพี่ๆนักลงทุนไปได้เพียง2นัดครับกำไรครึ่งหนึ่งไป3นัดครับและขาดทุนไป5นัดด้วยกันครับสำหรับฟอร์มของพวกเขานะครับเกมในบ้าน3นัดล่าสุดพวกเขาสามารถทำกำไรกับพี่นักลงทุน3นัดติดๆแล้วครับ ซึ่งเกมในบ้าน3นัดล่าสุดพวกเขานะครับพวกเขาสามารถทำประตูไปได้ถึง7ประตูครับและเสียไปเพียง3ประตูเท่านั้นครับ เราจะมาต่อกันที่ทีมเยือนอย่างเอ็มจอนดาเลนครับ ฟอร์มการเล่นและผลงานของพวกเขาในลีก10นัดล่าสุดครับ พวกเขาเองสามารถเก็บชัยชนะไปได้4นัดครับเสมอไป2และแพ้ไปถึง4นัดด้วยกันครับสำหรับฟอร์มของพวกเขานะครับ3นัดล่าสุดครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียง1นัดครับเสมอไป1และแพ้ไป1นัดเท่านั้นครับ ซึ่งนัดล่าสุดครับพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับทางด้านซองดาวครับไปด้วยสกอร์0-0ครับ ส่วนทางด้านผลงานเกมเยือนของเขานะครับ10นัด ล่าสุดครับพวกเขาเองครับสามารถเก็บชัยชนะไปได้4นัดครับและแพ้ไปถึง6นัดด้วยกันครับและสำหรับฟอร์มในเกมเยือนพวกเขา3นัดล่าสุดครับพวกเขาเก็บชัยชนะไปได้2นัดครับและแพ้ไปเพียง1นัดครับ ซึ่งใน2เกมล่าสุดครับ พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะได้2นัดติดๆครับ ส่วนทางด้านผลประกอบการเกมเยือนของเขานะครับ10นัดที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถทำกำไรกับพี่ๆนักลงทุนไปได้4นัดครับ ขาดทุนไปถึง5นัดครับ ขาดทุนครึ่งหนึ่งไป1นัดครับ และสำหรับเกมเยือนของเขา2นัดล่าสุดครับพวกเขาสามารถทำกำไรกับพี่ๆนักลงทุน2นัดติดๆครับและสุดท้ายครับที่ผลงาน Head to Head ที่ทั้งคู่เคยเจอกันครับ10นัดที่ผ่านมาครับ เริ่มตั้งแต่ปี 2013 ครับจนถึงปี 2022 เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างลานฮามนะครับสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง5นัดด้วยกันครับเสมอไป3ครับและแพ้เพียง2นัดครับ ส่วนทางด้านผลงานเกมในบ้านของลานฮามครับที่เปิดบ้านพบกับเอ็มจอนดาเลนมีทั้งหมด8นัดครับ และทางด้านเจ้าบ้านอย่างเอ็มจอนดาเลนครับสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียง3นัดเท่านั้นครับ เสมอไป3ครับและแพ้กับทางด้านทีมผู้มาเยือนอย่างเอ็มจอนดาเลนไป2นัดครับส่วนทางด้านผลประกอบการครับเกมในบ้านของทางด้านลานฮามครับที่เจอกับเอ็มจอนดาเลน8นัดที่ผ่านมาครับพวกเขาทำกำไรกับพี่ๆนักลงทุนได้เพียง2นัดครับกำไรครึ่งหนึ่งไป1นัดครับขาดทุนไป2ครับและขาดทุนครึ่งหนึ่งไปถึง3นัดด้วยกันครับและในเกมนัดล่าสุดครับในวันที่8เดือน8ปี 2022 พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะทางด้านเอ็มจอนดาเลนครับไปด้วยสกอร์2-1ครับซึ่งในเกมนั้นเป็นทางด้านลานฮามครับ เป็นทีมขึ้นต่อครับอยู่ที่ครึ่งลูกครับ และสามารถทำกำไรกับพี่นักลงทุนไปได้ครับและเป็นนัดสุดท้ายและนัดล่าสุดครับที่พวกเขาทำกำไรครับ และสำหรับเกมในค่ำคืนนี้นะครับเลทราคาเปิดอยู่ที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างแลนฮามครับเป็นต่ออยู่ที่ครึ่งลูกครับ สูงต่ำเต็มเวลาเปิดอยู่ที่3ลูกครับ สูงต่ำแรกเปิดอยู่ที่1ลูกควบ1ลูกครึ่งครับ และสำหรับบักหนึ่งเองครับบอลคู่นี้ขอเชียร์ไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างแลนฮามครับมั่นใจครับว่า1ลูกพวกเขาสามารถทำได้ครับและให้เน้นไปที่สกอร์สูงครับคู่นี้น่าจะมี3ลูกขึ้นไปครับ และคู่ที่2ของวันนี้ครับเป็นคู่ระหว่าง IBV เวสต์แฮมเนียครับ เปิดบ้านพบกับทางด้านวาลูเลยาวิกครับ และสำหรับบอลคู่นี้ครับทางด้านเจ้าบ้านอย่างเวสต์มันเนยานะครับพวกเขาอยู่อันดับที่11ของตารางครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมด11นัดครับชนะ3เสมอ1แพ้ไป7ครับลูกได้เสียพวกเขาได้14เสีย21มี10แต้มครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างวาลูครับพวกเขาอยู่อันดับที่2ของตารางครับลงเล่นไปแล้ว12นัดครับ ชนะ8เสมอ2แพ้ไป2ครับลูกได้เสียพวกเขาได้32ครับเสีย11มี26แต้มครับ เราจะมาเริ่มที่ฟอร์มการเล่นและผลงานในลีกของทั้งคู่ครับ10นัดล่าสุดเริ่มจากทางด้านเจ้าบ้านอย่างเวสต์มันเนยานะครับ ฟอร์มการเล่นและผลงานพวกเขา10นัดล่าสุดครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้3นัดครับเสมอไป1และแพ้ไปถึง6นัดด้วยกันครับสำหรับฟอร์มของพวกเขานะครับ3นัดล่าสุดครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้1นัดครับเสมอไป1และแพ้ไป1นัดครับและนัดล่าสุดครับในวันที่10เดือนมิถุนายนปี2023ครับพวกเขาออกไปเยือนทางด้านเลกยาวิกครับและเสมอกันไปที่ประตูที่สกอร์1-1ครับ ส่วนทางด้านผลงานเกมในบ้านของพวกเขา10นัดล่าสุดครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง7นัดด้วยกันครับเสมอไป1และแพ้เพียง2นัดเท่านั้นครับสำหรับฟอร์มการเล่นของพวกเขาเกมในบ้าน3นัดล่าสุดครับพวกเขาสะดุดแพ้ไป2นัดครับและชนะเพียงนัดเดียวครับในนัดล่าสุดที่พวกเขาเปิดบ้านพบกับทางด้าน โกปาโวกนะครับ เอาชนะโคปาโวไปด้วยสกอร์3-0ครับ ส่วนทางด้านผลประกอบการครับเกมในบ้านของพวกเขา10นัดที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถทำกำไรกับพี่ๆนักลงทุนไปได้ถึง6นัดด้วยกันครับเสมอตัวไป1ครับขาดทุนไป2และขาดทุนครึ่งหนึ่งไป1นัดครับ และสำหรับ3นัดล่าสุดครับพวกเขาทำกำไรไปได้แค่เพียง1นัดเท่านั้นครับที่เหลืออีก2นัดพวกเขาไม่ทำกำไรครับและนัดที่ทำกำไรครับก็เป็นนัดล่าสุดที่พวกเขาเปิดบ้านเอาชนะด้านโคปาโวครับไปด้วยสกอร์3-0ซึ่งในเกมนั้นครับทางด้านพวกเขาเป็นต่ออยู่ที่ราคาเสมอครับ และสามารถทำกำไรได้ แล้วมาต่อกันที่ทีมเยือนอย่างวาลูเรยวิกครับฟอร์มการเล่นและผลงานพวกเขา10นัดล่าสุดครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง7นัดด้วยกันครับเสมอไป2และแพ้เพียง1นัดเท่านั้นครับสำหรับฟอร์มการเล่นพวกเขา3นัดล่าสุดครับพวกเขายังไม่แพ้ทีมใดครับ3นัดที่ผ่านมา พวกเขาเก็บชัยชนะไปได้2นัดครับและเสมอเพียง1นัดเท่านั้นครับ และนัดล่าสุดครับในวันที่12เดือนมิถุนายนปี2023ครับพวกเขาออกไปเยือนทางด้านโคปาโวครับและเอาชนะทางด้านเจ้าบ้านไปถึง5-0ครับ ส่วนทางด้านผลงานเกมเยือนพวกเขา10นัดล่าสุดครับพวกเขาเองสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง5นัดด้วยกันครับและแพ้ไป5นัดเช่นเดียวกันครับ สำหรับฟอร์มในเกมเยือนพวกเขา3นัดล่าสุดครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้2นัดครับและแพ้ไปเพียง1นัดเท่านั้นครับและ2นัดล่าสุดครับในเกมเยือนพวกเขาชนะติดต่อกัน2นัดติดๆครับ ส่วนทางด้านผลประกอบการเกมเยือนพวกเขา10นัดที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถทำกำไรกับพี่ๆนักลงทุนไปได้ถึง5นัดด้วยกันครับ ขาดทุนไป3ครับและขาดทุนครึ่งหนึ่งไป2นัดครับและสำหรับเกมเยือน2นัดสุดท้ายของพวกเขานะครับพวกเขาสามารถทำกำไรกับพี่ๆนักลงทุน2นัดติดๆครับ ซึ่งในนัดสุดท้ายครับที่พวกเขาเปิดออกไปเยือนทางด้านโคปาโวครับและเอาชนะไปได้ถึง5-0ในนั้นพวกเขาขึ้นเป็นต่อที่ราคา1ลูกควบ1ลูกครึ่งครับและสามารถทำกำไรให้กับพี่ๆนักลงทุนได้ครับ และสุดท้ายครับที่ผลงาน Head to Head 10 นัดที่ทั้งคู่เคยเจอกันครับซึ่งทางเจ้าบ้านเองครับสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียง3นัดครับและแพ้ให้กับทางด้านวาลูเรยวิกไปถึง7นัดด้วยกันครับส่วนทางด้านผลงานเกมในบ้านของทางด้านเวสมันเนยาครับ10นัดล่าสุดครับที่พวกเขาเปิดบ้านพบกับวาลูเรยวิกครับพวกเขาสามารถเปิดบ้านเอาชนะ ทางด้านวาลูเรยวิกไปได้เพียง4นัดครับ เสมอไป3ครับและแพ้ไปอีก3นัดด้วยกันครับส่วนทางด้านผลประกอบการเกมในบ้านของเวสมันเนยาครับ10นัดที่เปิดบ้านพบกับวาลูเรยวิกครับ พวกเขาสามารถทำกำไรกับพี่ๆนักลงทุนไปได้เพียง1นัดครับกำไรครึ่งหนึ่งไป2นัดครับ และ เสมอตัวไป1ครับ และขาดทุนไปถึง 6 นัดด้วยกันครับ และสำหรับ 2 นัดล่าสุดครับ พวกเขาไม่ได้ทำกำไรให้กับพี่ๆนักลงทุนครับ 2 นัดติดๆแล้วครับ และสำหรับเกมในค่ำคืนนี้ครับเลทราคาเปิดอยู่ที่ทางด้านทีมเยือนอย่างวาลูเรยวิกครับ เป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกครับ สูงต่ำเป็นเวลาครับ เปิดอยู่ที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งครับ สูงต่ำแรกครับ เปิดอยู่ที่1ลูกควบ1ลูกครึ่ง และสำหรับบักหนึ่งเองครับ บอลคู่นี้บักหนึ่งเลือกเชียร์ไปทางด้านทีมเยือนอย่างวาลูเรจวิกครับ ต่อมาเพียงครึ่งลูกครับ ราคาวัดใจยังไงก็ใส่ไว้ก่อนครับ1ลูกมีผลครับสำหรับบอลคู่นี้ และให้ดูไปทางด้านสกอร์สูงครับ เปิดมาเพียง3ลูกควบ3ลูกครึ่งครับ บักหนึ่งคิดว่าบอลคู่นี้มี3ลูกขึ้นไปครับ และก็มาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้ครับ นั่นก็คือคู่ระหว่างไวกิ้งครับ เปิดบ้านพบกับทางด้านบรานนะครับ สำหรับบอลคู่นี้ครับ ทางด้านเจ้าบ้านอย่างไวกิ้งครับ พวกเขาอยู่อันดับที่ 4 ของตารางครับ ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด 10 นัดครับ ชนะไป 5 เสมอ 2 แพ้ไป 3 ครับ ลูกได้เสียครับ พวกเขาได้ 23 เสีย 19 มี 17 แต้มครับ ส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างบรานครับ พวกเขาอยู่อันดับที่ 2 ของตารางครับ ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด 11 นัดครับ ชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ไป 2 ครับ ลูกได้เสียพวกเขาได้ 23 ครับ เสีย 12 มี 21 แต้มครับ เราจะมาเริ่มกันที่ฟอร์มและผลงานการเล่นของพวกเขาในลีกครับ 10 นัดล่าสุด เริ่มจากทางด้านเจ้าบ้านอย่างไวกิ้งครับ ฟอร์มการเล่นและผลงานของเขาในเกมลีก 10 นัดล่าสุดครับ พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง 5 นัดด้วยกันครับ เสมอไป 2 และแพ้ไปเพียง 3 นัดครับ สำหรับฟอร์มของพวกเขานะครับ 3 นัดล่าสุดครับ พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียง 1 นัดเท่านั้นครับ และแพ้ไปถึง 2 นัดด้วยกัน และนัดล่าสุดครับในวันที่ 11 เดือนมิถุนายนปี 2023 พวกเขาออกไปเยือนทางด้านซาบอก 08 ครับ และเอาชนะทางด้านซาบอก 08 ไปด้วยสกอร์ 3-1 ครับ และเป็นนัดล่าสุดครับที่พวกเขาชนะครับ ส่วนทางด้านผลงานเกมในบ้านพวกเขา 10 นัดล่าสุดครับ พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียง 3 นัดเท่านั้นครับ เสมอไป 3 และแพ้ไปถึง 4 นัดด้วยกันครับสำหรับฟอร์มการเล่นในบ้านพวกเขา 3 นัดล่าสุดครับ พวกเขาสามารถเก็บชนะไปได้ 1 นัดครับ เสมอไป 1 และแพ้ 1 นัดครับ และนัดล่าสุดครับในวันที่ 5 เดือนมิถุนายน 2023 พวกเขาเปิดบ้านแพ้กับทางด้านโมครับ ไปด้วยสกอร์ 3-4 ครับ และก็เป็นนัดล่าสุดครับที่พวกเขาเปิดบ้านแพ้ครับ ส่วนทางด้านผลประกอบการนะครับ เกมในบ้านของพวกเขา 10 นัดที่ผ่านมา พวกเขาสามารถทำกำไรกับพี่ๆนักลงทุนไปได้เพียง 2 นัดเท่านั้นครับกำไรครึ่งหนึ่งไป 1 นัดครับ และขาดทุนไปถึง 7 นัดด้วยกันครับ เรามาต่อกันที่ทีมเยือนอย่างบรานครับ ฟอร์มการเล่นและผลงานพวกเขาในเกมลีก 10 นัดล่าสุดครับ พวกเขาสามารถเก็บชนะไปได้ถึง 5 นัดครับ เสมอไป 3 และแพ้เพียง 2 นัดเท่านั้นครับ สำหรับฟอร์มพวกเขา3นัดล่าสุดครับ พวกเขายังไม่แพ้ทีมใดครับในเกมลีก2นัดที่เขาชนะครับและเสมอ1นัดคือนัดล่าสุดครับ ในวันที่ 12 เดือนมิถุนายนปี 2023 ครับพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับทางด้านลิวสตอมครับไปด้วยสกอร์2-2 ครับ ส่วนทางด้านผลงานเกมเยือนพวกเขาครับมีเพียง5นัดเท่านั้นครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลครับ และ5นัดล่าสุดครับพวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้2นัดครับเสมอไป1และแพ้เพียง2นัดเท่านั้นครับ สำหรับฟอร์มในเกมเยือนพวกเขา3นัดล่าสุดครับพวกเขาเองสามารถเก็บชัยชนะไปได้2นัดครับ และแพ้ไปเพียง1นัดครับ และนัดล่าสุดครับในวันที่4เดือนมิถุนายนปี 2023 พวกเขาออกไปเยือนทางด้านอัลเลซุน FK ครับและสามารถเอาชนะทางด้านอัลเลซุน FK ไปได้ด้วยสกอร์3-1ครับ ส่วนทางด้านผลประกอบการครับเกมเยือนพวกเขา5นัดที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถทำกำไรกับพี่ๆนักลงทุนไปได้ถึง3นัดครับและขาดทุนไปเพียง2นัดเท่านั้นครับและนัดล่าสุดครับในนัดที่พวกเขาออกไปชนะด้านอัลเลซุนครับพวกเขาเป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบคู่เคลือบลูกครับและสามารถทำกำไรกับพี่ๆนักลงทุนได้ครับ และสุดท้ายครับที่ผลงาน Head to Head ที่ทั้งคู่เคยเจอกัน10นัดล่าสุดครับและเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างไวกิ้งครับสามารถเอาชนะไปได้ถึง5นัดครับ เสมอไป2ครับและแพ้ไป3นัดด้วยกันครับ ส่วนทางด้านผลงานเกมในบ้านของไวกิ้งครับที่เปิดบ้านพบกับบรานครับ มี10นัดที่ผ่านมาครับ และก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างไวกิ้งครับสามารถเก็บชัยชนะไปได้ถึง7นัดครับและแพ้กับทีมเยือนอย่างบรานไป3นัดครับและสำหรับ3นัดล่าสุดครับที่ไวกิ้งเปิดบ้านพบกับบรานครับ ซึ่งเป็นทางด้านทีมเยือนครับยังไม่สามารถเอาชนะทางด้านเจ้าบ้านอย่างไวกิ้งได้ครับ3นัดติดๆครับ ส่วนทางด้านผลประกอบการเกมในบ้านของไวกิ้งครับที่เปิดบ้านพบกับบาน10นัดที่ผ่านมาครับพวกเขาสามารถทำกำไรให้กับพี่ๆนักลงทุนไปได้ถึง5นัดครับกำไรครึ่งหนึ่งไป2นัดครับและขาดทุนเพียง3นัดเท่านั้นครับและสำหรับ3นัดล่าสุดครับพวกเขาสามารถทำกำไรให้กับพี่ๆนักลงทุน3นัดติดๆครับซึ่งนัดล่าสุดครับเกิดขึ้นในวันที่9เดือน5ปี2021ครับ ทางด้านไวกิ้งเปิดบ้านเอาชนะบานครับไปได้ด้วยสกอร์3-1และในนัดนั้นครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างไวกิ้งครับขึ้นเป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกครับและสามารถทำกำไรได้ครับ และสำหรับเกมในค่ำคืนนี้ครับเลทราคาเปิดอยู่ที่ทางด้านทีมเยือนอย่างบานครับเป็นต่ออยู่ที่ราคาปอปาครับ สูงต่ำเต็มเวลาเปิดอยู่ที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งครับสูงต่ำแรกเปิดอยู่ที่1ลูกควบ1ลูกครึ่งครับ และสำหรับบักหนึ่งเองครับบอลคู่นี้บักหนึ่งขอเลือกเชียร์ไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างไวกิ้งครับมั่นใจครับว่าพวกเขาเอาอยู่ครับและอาจจะพลิกกลับมาชนะได้ครับ และให้เน้นไปที่สกอร์สูงด้วยครับสำหรับบอลคู่นี้บักหนึ่งมั่นใจครับ3ลูกมีแน่ๆครับ และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ3คู่ในวันนี้ครับนั่นก็คือคู่ระหว่างลานฮามครับเปิดบ้านพบกับทางด้านเอ็มจอนดาเลนครับสำหรับคู่นี้บักหนึ่งจิ้มไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างลานฮามครับ คู่ต่อมาครับเป็นคู่ระหว่างเวสมันเนยาครับเปิดบ้านพบกับทางด้านวาลูเรยวิกครับ สำหรับบอลคู่นี้ครับบักหนึ่งจิ้มไปทางด้านทีมเยือนอย่างวาลูเรยวิกครับ และคู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านไวกิ้งครับเปิดบ้านพบกับทางด้านบรานครับสำหรับบอลคู่นี้ครับบักหนึ่งจิ้มไปทางด้านไวกิ้งครับ และบอลทั้ง3คู่ครับบักหนึ่งให้เน้นไปที่สกอร์สูงทั้ง3คู่ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับถูกอกถูกใจพี่ๆบ้างหรือเปล่าครับ3คู่ที่บักหนึ่งคัดมาให้ครับ และถ้าหากถูกใจพี่ๆครับขึ้นรถไปด้วยกันเลยครับแต่ถ้าหากไม่ถูกใจพี่ๆจะขัดจะสวนก็ไม่ว่ากันครับ และถ้าหากพี่ท่านใดนะครับที่กำลังมองหากลุ่มนำเล่นอยู่นะครับบักหนึ่งขอฝากกลุ่มของบักหนึ่งไว้ด้วยนะครับ พี่ๆสามารถแอดไลน์มาได้ครับที่ @tdedno1 ครับหรือว่า @tdedno1 ครับอย่าลืมครับมีแอดข้างหน้าด้วยซึ่งในกลุ่มของเราครับรับประกันนะครับพาบวกทุกวันแน่นอนครับ อยู่ที่ว่าพี่ๆเองนะครับจะจัดสรรงบประมาณของพี่ๆยังไงครับและก็อยู่ที่ระเบียบวินัยในการลงทุนของพี่ๆด้วยครับและถ้าพี่ๆต้องการจะเข้าร่วมในกลุ่ม VIP ของเรานะครับเพียงแค่พี่ๆแอดไลน์มาเท่านั้นครับพี่ๆก็จะได้เข้ากลุ่ม VIP ทันทีครับและถ้าหากพี่ๆท่านใดที่มีกลุ่มนำเล่นอยู่แล้วครับ และอยากลองเปลี่ยนดูครับลองเปิดใจครับให้กับกลุ่มของบักหนึ่งดูครับ และสุดท้ายนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับที่ติดตามในช่องทาง YouTube ครับในช่องบักหนึ่งบอลเต็งครับและพี่ๆในกลุ่ม VIP ทุกท่านครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับหมูกรอบ